หลายคนอยากเอารถมาทำท่อ แต่ไม่ชอบ styling ที่เป็นแบบขัดมันมันเงาเงาแวบ เพราะมันเหมือนหม้อในห้องครัวมากเกินไป วันนี้จะมาอธิบายให้ฟังนะครับว่าท่อไอเสียเวลาเราทำ finishing ขึ้นมาแล้วเนี่ย มีให้เลือกกันกี่รูปแบบไปดูกันเลยครับ แบบแรกแบบนี้เขาเรียกว่า Mirror Finish นี่เห็นไหมฮะ มันก็จะมีความเงาเหมือนกับหม้อที่คุณใช้ในครัวของคุณ เราเรียกได้ว่าเป็นงานแบบ Japan นะฮะ ญี่ปุ่นเขาจะชอบขัดหม้อให้เงา ตีหม้อ แต่ถ้าคุณชอบแบบไม่เงา แบบนี้เขาเรียกแบบ hairline มันจะมีความเป็นเส้นเหมือนกับผมเป็นการขัดแบบสไตล์อเมริกัน มันจะมีความด้าน กึ่งด้านกึ่งเงา และอีกแบบหนึ่งที่เป็นที่นิยมก็คือการยิงทราย ซึ่งผิวของมันก็จะออกด้านๆลักษณะคล้ายๆ อย่าปล่อยให้ฉันหลงเลย
เอาอีกแล้ว
เอาอีกแล้ว
ซ้ำอ่ะซ้ำซ้ำไม่เอา
อยู่นะใจเย็นๆเหรอ
เล่นไปแล้ว
เล่นไปแล้วเหรอ มีเพลงอะไรวะ ไอ้ยึกกะยักไอ้ยักกะยึกเออ
ช่างมัน
แต่พวกนี้เนี่ยอยากจะให้ลูกค้าเข้าใจก่อนว่ามันไม่ใช่ไทเทเนียม การทำ surface ของท่อเนี่ยก็จะมีอยู่ สาม อย่างนะครับ คือ Mirror Finish Hairline ส่วนอันนี้ก็คือการ sandblasting ก็คือการยิงทราย จริงๆเนี่ยสามารถทำได้ทั้ง สาม แบบเลย แล้วแต่ที่ลูกค้าชอบ เพราะว่าลูกค้าแต่ละคนเนี่ยก็จะมีความต้องการ styling ที่ไม่เหมือนกัน ยังไงก็ตามที่ MENGHEADER เราทำทุกแบบแล้วก็ทำแบบตรงไปตรงมานะครับ จะเลี้ยวไปไหน นั่นสิ ย้ำจัง